สวัสดีครับอยู่กับผม fluktns นะครับ วันนี้เราจะไปล่าของแดงใน map DUO ไล่เช่นเดิมนะครับ ยังไม่ได้เป็นคลิปปืนนะครับผมยังรวมๆอยู่นะ รอหน่อยพี่
ที่เดิมที่เดิม โอ้ตกนู่นเลยว่ะ คือ
อ๋อโอ้โห
ตรงนั้นแหละดีละพุดีจริง
สามชั้นมองเห็นสามชั้นนะ
ตามหันมองไม่เห็น มันจะบังหินตัวนี้ บังหินตัวนี้
แม่งตกตรงป้อมเลย
เออ
ยึดป้อมได้น่าจะง่าย
เฮ้ยระเบิดโถมดิรออะไรอ่ะ
เตรียม
กระเป๋าเกมเยอะ
ฉีดยาฉีดยาฉีดยา ไหนขึ้นหัวไปเลย
ระวังหน้าต่างบ้านไอ้นี่กระโดดนะพี่ ในโมอะ
มันโดดได้เหรอ
มันไอ้นี่ไงมันยิงไม้ บ้านสองชั้นประตูเปิด
มีคนมันไม่ใช่บอทเปิดบอทเปิด ปุ๊บไปดึงนะ
ตึงคงตึงข่าว ได้พี่ได้ใช่ใช่เดี๋ยวผมดึงให้ พี่สโมกให้ผมนะสโมกก็ดูอะ เสี่ยวคอกม้าวะ
นั่นดิ เข้าเช็คดิ มี
คอกม้าบอด
บอท โอเคปุ๊บใจ
ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว ขึ้นน้ำตกเรา โอ้ยไหน ไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบตาย
ตายปะ
เกือบตายพี่ผมเกือบตายไม่ตายไม่ตายผมอะ
มันตายปะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ โอ้ก่อแตกหมดเลย
ไม่ตายปุ๊บ
ไปหน้าผม
ไม่ตายไม่ตาย เอาหน่อยเอาหน่อย
เล่นกับมันอยู่พี่ ใกล้ไกลวะ
ไปไหนแล้ววะ
หลังรถ ข้างหน้าผมเลย มาร์ค มันล็อกอยู่นะ
ตาย
ตายตายพี่ตายไอ้รับเสร็จแล้วพี่
ปุ๊กสโมกได้ปะสโมกได้เองได้ปะ พอดีกระสุนพี่หมดที่จะล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้ล็อกให้
ต่อเอ้ยบนหัวมีตัวหนึ่งพี่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวจัดการให้ สมกไว้
เอาพี่เอาผมสโมกแล้วผมยังไม่ได้ไปดึงไอ้ดอก พี่บังมันมา
ตาย
ตายพี่ตายแจกันพี่แจกันได้แจกันสิงโตมาเดี๋ยวไปเอาให้
โอเค
รอตรงนั้นเลยมุมนั้นเลย
เองเอาสิงโตนะ
ใช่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 ผมรู้แล้วพี่ drop แล้วนะที่พื้นที่พื้น
แยกกันไหน
ตัว
กล้วยกาแฟ
เออนั่นแหละกามช้า กามช้ากามช้า
สุดหมด
ไปรีเลยพี่อยู่ตรงนี้มุมเดียวกันชิบหายแล้วนี่
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
เอาผมหมดแล้วใช่ปะ
สุดหมดแล้วเหลือครึ่งเดียว เหลือน้อยกว่าครึ่งด้วยซ้ำได้อีกตัวหนึ่งอ่ะ
นี่พี่บางยิงตายไอตัวแรกอ่ะ ไอ้นี่หนึ่งเอ็มพีไอ้นี่สองปืน สอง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  ตอนนี้ยิงมาแล้ว เอาเงินมาจากไหนวะ
ไงดูครับ
ตรงเนี้ย
ตัวที่ไปเลย
เพื่อมีก็เป็นที่ตัวอื่น
มีต่อไปนะต่อไปแล้ว มีแล้วปุ๊บ ไม่จำเป็นเราจะไม่ออกสี่ห้าหรอก
เก็บของเหลือเอาแค่ของนี้ไม่ได้
ที่มัน
ยิงไม่หมดแล้ว
เก็บดิ
เก็บได้เหรอวะ เหมือนจะเก็บไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เต็มหมดแล้ว เก็บของเหลือนี่ ตัวนี้
บอกแล้วเรามาเซตใหญ่ยังไงก็ได้ยิง เชื่อพี่ เออว่ะมาเซตใหญ่ได้สวนนะ
เล็กๆแบบนี้ผมตายตั้งแต่คลิปแรก
ใช่
และในตานี้ผมก็ออกมาอยู่ที่800,000นะครับ ยิงไปซัดไปตัวเดียวนะครับได้
หนึ่ง
พี่บางยิงไปกี่ตัว
สิงโตออกมานะครับผม
สามตัว
ผมยิงไปหนึ่ง เอาสามตัว
เอามาต่อตาที่2กันเหมือนเดิมนะครับ
โอ้เข้าป่า เปิดเซฟก่อน
เกิดแบบนี้นอนไหนดี
ไป
ไปไป
มาน้ำตก
ไปนู่นดีกว่า ให้บอทยิงนะ
เปิดเซฟก่อน ยิงแน่เลยพี่ไอ้เหี้ยบอทตัวนี้
เออ
นี่
เนี่ยตรงไหนแถวนี้ไหมแถวนี้น่าจะแบบอยู่ยาวเลยนะเราอะ ขอที่เดิมดิไอ้พวกเนี่ยตรงเนี้ย
ขอตกใกล้ๆจะได้ไปรอก่อน
ใช่ จริงตรงนั้น
ขึ้น
โอ้ไอ้เหี้ย
โอ้โห
มาละปุ๊บ
เฮ้ยมาแล้วพี่
คนที่วิ่งมาก็คือตี้หลังเรานะครับ
ปล่อยเข้ามา
วิ่งมาฝั่ง
เส้นหก เข้าหน่อยล็อก สวย
ตายพี่
สวย
โอ้โหเชี่ยลูกโคตรแรงเลยลูกมันอ่ะ ก่อผมไม่เล่นไม่ได้แล้วพี่ก่อ
เกาะมันไง พี่ล็อกให้
เพื่อนมันไม่รู้อยู่ไหนวะ
พี่ล็อกให้
เกาะแม่งแตกเหมือนกันพี่
ไม่แตกไงพี่ยัดไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย ตอนวิ่งมา แม่งสแนปดูพี่อ่ะถ้าไม่สแนปอ่ะมันไม่ตายหรอก มันตายแล้วถ้าไม่สแนปอ่ะ
ไอ้ชี้
มาถึงสแนปดูเลย
เกาะเหลือศูนย์
ของเองเหลือเท่าไหร่
เกาะเหลือศูนย์ผมเหลือ14
เฮียรับได้อีกลูกหนึ่ง
เล่นยากอะดิ95แน่เลยไอ้เชี่ยมัน A1 นะเองพี่
ไหลเร็ว
แต่มึงเวอร์ไปเปล่าวะนี่มาแล้วเนี่ยบ้านพัก
เห็นไหม เดี๋ยวกูใส่ไหนไปยิงแม่ง
บอกต้นเกมอย่างนี้อีกอะ
เก็บ dog tag ด้วยปะเนี่ย เผื่อบิดเลยเรา
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้วพี่
เผื่อเราบิดเลย
มันเล่นไม่ได้แล้วอะเกาะผมแตกอะ
จะบิดไหมล่ะจะยิงตัวหน้าให้
ได้หมดเลยแล้วแต่พี่อยากเล่นต่อก็ได้ผมไม่ซีเรียสชิวๆอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราค่อยไปใจเย็น
เราไปช้าๆหน่อยรอบเนี้ยเพราะว่าก่อนเราแตก
เดี๋ยวไม่ต้อง เออ ถ้าเกิดเราออกเราก็ต้องไปออกไอ้ตรงมุดท่ออยู่แล้วมุดท่อยังไงเราก็ต้องไปยิงไอ้ตี้มาเก็บ airdrop อยู่แล้วพี่
ยังไงเราต้องปะทะเนี่ยบีสถานการณ์บีบบังคับอ่ะ ยิงไม่ได้หมอบไงหมอบใส่
มาแล้วพี่
จุ่มใส่แอร์ไงจุ่มใส่แอร์ก็ไม่เจอแล้ว
วอลตี้นี่กูออกมาเองแหละเดี๋ยวกัน
มาละมาละ
มาแล้วพี่เดินมาแล้วทางที่เดียวกับเพื่อนมันเลยสองตัวคนละตี้กัน
สองตัว
ฮะ สองตัวเข้าทางข้างหน้าเข้าหน้า
ตายหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่ ทางเซตหกตัวหนึ่ง
เองยิงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ย่องอยู่ตรง mark ผมนะเดี๋ยวผมจะ mark ให้นะว่ามันย่องอยู่ตรงไหน
อยู่ข้างนอกปะ
นี่มันจะโผล่ทางเดิมพี่อยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ตรงเซตหกที่เรายิงอ่ะ ถือปืนแล้วนะ
เองฟังเสียงนะ
ผมจะตัน รัวๆเลยพี่
เองฟังเสียงไว้
พี่บังเหมือนออกขวา เอ้ยอยู่ที่เดิม ออกซ้ายพี่อยู่ซ้ายเหมือนเดิม วิ่งมาขวาพี่ เอ้ยกลางหนนมา
ตั้งหนนบอท เฮ้ย บอทปะ
บอกว่าผมปวดหัวกับไอ้เหี้ยตัวนี้มากเลยนะ
ไม่น่าใช่วะ มันอยู่นี่นะล่าสุดอะ
เหลือไอ้ตัวสุดท้ายของตี้นี้นะตี้หนูเนี่ย
ไม่ใช่อยู่กับเพื่อน
ผมบอกให้แม่งโคตรปวดหัว แม่งเชิงยิ่งกว่าเซตใหญ่อีก
เฮีย MP5 พวก
ผมบอกเลย
เกือบแล้วเนี่ย นี่ไงฟุก ล้มฟุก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 ชาร์จเลยชาร์จเลย
พี่บัง
พี่ชุบได้พี่ชุบได้ชาร์จเลยล็อกไปหน่อยล็อกไปหน่อยเออ อย่าตายนะ
ปืนหมด ชุบไปพี่บังชุบไปชุบไป
ถอยมาก่อนฟุก ว่าแล้วโดนรูดนี่
ถอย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 ก่อนรูดหมด MP5K อยู่ตรงไหนวะข้างนอกหลังรั้วตรงนี้มั้ง
ที่เดิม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 เนี่ยเสียงขึ้นอยู่เนี่ย เอ้าไอ้เหี้ย
บอทเดินมาเต็มเลย เอ้ยไอ้โขไปปาตะโมกอีกกู
ฟุกเก็บ dog tag ไปแล้วถอย
แป๊บนึงพี่
ไม่เล่นแม่งหรอกแม่งรูดขาไอ้เหี้ย
ปืนเหี้ยเลย
เก็บ dog tag นะ
MP5 ไปพี่ไปบิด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 ได้เลยพี่
เก็บเลยเก็บเลยเองเก็บเลย
ไปไปไป เก็บแล้วพี่เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว เราแค่กระดึงมาแล้วสองอัน
อ่า ไม่แล้ว
ตายปะวะไม่ตาย หน้าผมนี่
ตาย
ตายแล้วพี่ไม่เคยสักก็จะตาย กูอุตส่าห์จะบิดไม่ให้กูบิด
กูสาจะบิดไม่ให้กูบิด
รูดเนื้อยับยับไอ้พวกนี้
หลุดกูอย่างเกียอะไร
ตอนนี้ได้เดินมาถึงตรงที่มุดท่อแล้วนะครับ
เฮ้ยกูเจอมึงแล้วฟุก
มันอยู่ตรง airdrop
ไปเจอมันฟุก
เหนื่อย
แล้ว
ตายตายไหนแตกหนึ่ง
ตายหนึ่งพี่
ไหนแตกหนึ่ง
ขวาตายนั่นหนูอ่ะ
ขวาไหน
ใต้หมาผม
ฮะ มีด้วยสิ เฮ้ยแอร์ยังไม่เปิดเลยฟุกกดดิ
มีดิ เหนื่อยเหนื่อยพี่กินน้ำก่อน มันมานั่งนิ่งอยู่ตรงเสาหินเนี่ย
ไปเช็คให้เร็ว ดูดิเปิดยัง ไอ้เหี้ยแอร์ยังไม่เปิดเลย
กดแล้วกดแล้วมันยังไม่มีคนกดเลย
เออมันกำลังวิ่งมาเนี่ย
19
ตามพี่มาหน่อยตามพี่มาหน่อย
กูนั่งนี่แหละ
ตามมาได้ปะ
ก็รอดูพี่มันมีอยู่แล้วไหม เสร็จแล้ว
เข้าเลยปุ๊บ พี่ล็อกอยู่
เอาละพี่ยกเว้นแม่งจะมีเอา6ช่องกับ4ช่องพี่
พี่เอาสี่อยู่แล้ว
แชร์กันพี่แชร์กันแชร์กัน
พี่เอาสี่อยู่แล้ว นี่หกเป็นอะไรรูปปั้น
6สิงโต ผมบอกแล้วว่าผมเปิดอะได้แต่6ไม่เคยได้4 4อะ4 4นานๆที
ไปดิบิดดิออกท่อเลยไม่เก็บแล้วของอะ
ของเก็บของ
เก็บอยู่เหรอ
ของเก็บของพี่เก็บของ
ของพี่เยอะเกินน้อง
เฮ้ยนี่ไงฟอ
บอด
ไอ้นี่เซต5เลยพี่ AK ตะขบไหนพี่ AK อะ
ตัวกับเองนะ
เออ คนไทยด้วย
ยังเป็นคนอะไร มีเองด้วย
ต้องมีบ้านเก็บเบอร์มีกับหนึ่งบ้านเก็บเบอร์ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงมาแล้วหรือว่าไง AK เฮ้ยตามหมดเดินมา มาใคร มันเห็นผมนิดเดียวไม่ยิงผมแล้ว เอา AK กลับดีกว่า AK ต่อเนี่ยทิ้ง ที่บ้านเก็บผมเก็บแล้วพี่
พี่พามารวยพี่พามารวย ตอนไหนมาด้วยแม่ง
โอ้แม่แต่แม่งยังไม่มีคนกดแม่งไม่มีคนกด save จริงๆรอแม่งรอกันอย่างเดียวเลย
เออ พี่งงเลย
และในเกมนี้ผมก็เอามาอยู่ที่ 920,000นะครับยิงไป2ตัวนะครับผม
ขนาดเราไปอยู่ตรงนั้นโคตรนานเสียงปืนยังไม่มีอ่ะ
เกิดบ้านแดงตรงนี้นะ ผมก็มานั่งแอบรออยู่ตรงนี้แหละครับ รอดู airdrop แล้วค่อยเดินนะครับ ไม่ต้องรีบเล่นนะ ตอนที่ผมเล่นกันนะ คือไม่รีบเลยนะ
เฮ้ยกล้าในป้อมกล้าในป้อมในป้อมในป้อม
อืม
เห็นขามันอยู่เนี่ย ไหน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  สวย
ตายหนึ่ง
สวยสวยสวยผมยิงตายตัวหนึ่ง คอตีนไปในป้อมอะ เซตไหนอะ ไม่รู้ใส่อยู่วะ
ยี่เลย
ไอตัวที่ผมยิงอะ RPK เนี่ย พาลูกค้าฟาร์มเปล่า เอาดีดี โอ้เกาะมือหนึ่งหมดเลย ยิงแตกเลย โอ้ลงระเบิดตามเลยวะ ไม่พาฟาร์มจริงนะยาแดงเต็มเปล่าเลย
อืม
ไปต่อ บ้านพัก สโมกสโมก
ตายหนึ่ง
ซ้าย
สอง
เปิดเซฟแล้วซ้าย ระวังในโม ทิ้งของแป๊บ ตัวหนัก ดีเรื่อยกันเสร็จแล้วเหรอ
ยัง
เฮ้ยกล้าหลังซ้าย กระท่อม นี่ไง AK12 ไป
ตาย
สวย ระวังบ้านแตก เสร็จแล้ว หกช่องสองอันเลยวะ
เดี๋ยวเพื่อนๆจำคลื่นซ้ายให้ดีนะครับเดี๋ยวผมจะวงเล็บไว้ให้นะว่าคลื่นตรงไหนนะครับ ไอ้เหี้ยนี่แหละครับมันทำให้ผมไม่ได้ของแดงไปนะ
หกช่องสองอัน ไอ้เชี่ยระเบิดมา ข้างบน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  ไอ้เชี่ยอยู่ข้างกล้าข้างล่างข้างล่างข้างล่าง175โอ้โหกูไม่ได้เอาของแดงเข้าเซฟด้วย เออ ไปออกหมดแล้วมั้ง ของแดงอยู่ในตัว2ชิ้นนะ
เราก็นึกว่าเป็นบอทนะครับผมก็เลยไม่ได้สนใจนะเพราะบอทตอนที่ผมกำลังยัดเซฟบอทมันก็ร้องตะโกนอยู่นะผมก็นึกว่าเป็นบอทไงผมไม่นึกว่าแม่งเป็นคนนะโอ้โหเสียดายนะเกมนี้นะครับผม
เกิดนี่ไอ้เหี้ย
เกิดนี่กูว่านั่งนี่เหมือนเดิมอ่ะ โอ้โห ระเบิดยัดเต็มอ่ะ ถ้าเกิดไปนอนอ่ะ
ตอนนี้ผมได้เดินมาถึงน้ำตกแล้วนะครับ
กินน้ำทิ้ง
ก็คือเสียงเงียบเลยนะไม่มีอะไรบวกกันเลยนะตรงนี้นะ
เฮ้ยท่อออกไปแล้วท่อออกไปตีหนึ่งไอ้เชี่ยอย่าบอกว่ามันได้ไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออท่อออกไปแล้วน่ะ
แป๊บนึง แกปวดอ่ะ ตีโมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ระวังบอทนะบอทมันเลิศผมไปแล้ว
รู้เรื่อง
สโมกขึ้นสโมกขึ้นสโมกขึ้นข้างหน้า ตรง airdrop
โอเค น่าจะได้กันละ เอาเซตก็ได้
นี่ไงยิงกันอยู่
เนี่ยยิงนะในโกดังเหรอ
ชั้นหนึ่งไม่เห็น ยิงแถวข้างหลังนู่นเลย
ในโกดังในโกดังเจอตัวหนึ่งสองศพเลย
ฉีกซ้ายนะไอ้เนี่ยขึ้นหลุดแล้ว ไอ้เจ้าบอทนี่
ยิงอยู่ในโกดัง
จุก ข้างนอกก็มีข้างนอกขึ้นใครไม่รู้อะแต่ข้างในขึ้นบอท
จะนึงฉีดยาแดงอะ ออกขวามา ออกไปดูขวาก่อน
ดูตรงไหนดรอปอ่ะ
เนี่ยอยู่ข้างใน
นี่เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ อยู่กลาง เอ้ยนี่ข้างในนี้ก็มี
โอ้ยเหี้ยเปลี่ยนแม็กเฉยเลยสโมกเข้าอะสโมกสโมกสโมกปิดประตูให้ผมหน่อยดิ
เอาข้างในก่อนอ่ะ
เฮ้ยไหนคาหัว หรือเปล่าวะ ตายตัวหนึ่ง
เน็ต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 
ไม่น่าไหนมั้ง
เหลือตรงปืนใหญ่อะไอ้คลังอาวุธ ตายแล้วใช่ปะเข้าแล้วนะ
อืมตายตัวหนึ่ง
เออมีศพด้วย เข้า ไอ้พวกนี้แหละได้ของแดงไปอะ ไม่ไหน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  M4 ดูกระเป๋า
หน้าผม
รูดเนื้อ เฮ้ยผมอ้อมไปฝั่งซ้าย
ตาย
หลังเข้าก็
บอทเหรอ
เหลือ RBK เหลือ RBK ตัวหนึ่ง เหลือ RBK ในปืนอ่ะ ไอ้คลังอาวุธอ่ะ มันเคลียร์บอทไปอ่ะศพลืมเลยตรงเนี้ย โดนใครเนี่ย โดนตีพวกนี้ยิงตาย
คาอาวุธมีใช่ปะ
RBK ไม่รู้ว่านั่งได้ของแดงกันเปล่าไอตัว M4 ก็ไอนี่ เล่นลูกติเล่นลูกเนื้อ M4 ลูกเนื้อ กูได้ระเบิดเต็มเลย
ตัวนี้ AX
เอกน่าจะเป็นตัวนี้มั้ง
โดน P90
ตัวข้างในตัวนี้
P90 ตายยัง
ไม่เห็นเป็นตัวข้างนอกเปล่า
ใครเปิดปิดประตูเมื่อกี้
ผมเปิดปิด ประตูเหล็กอะ
เออนี่ไงยังไม่กดไอ้เหี้ย52อ่ะ
เอ้า ไอ้เหี้ยแล้วมันมีตัวสะพานตัวหนึ่งด้วยนะตรงสะพานอะ ไอ้ตัวเพิ่งเคลียร์บอทกับตัวก่อนที่เราจะเข้าชาร์จอะ
อืม
ได้ยินป่าวะตรงนี้
ได้ยินได้ยิน
ไอ้ตรงนี้ได้ยินตรงนี้ได้ยิน เคลียร์ของดีกว่า เอกอะเอกเอาไปเลยเอกอะ
โอเคครับ
เอกของแต่งดีด้วย เก็บเสียง70,000อะเก็บเสียงมันอะเก็บไปด้วยนะ
มันมีปืนเนี่ย ปืนอะไรวะ เหมือนฟอร์ใส่เก็บเสียงไหมอะไอ MDR ใส่เก็บเสียงอะ
เนี่ยมันมีท้ายฟอร์อยู่เนี่ยมันมีท้ายฟอร์อยู่ตรงเนี้ยมาร์คผมอะ
เจออะ ตรงนี้นะ
มีกี่ปืนอะทีละศูนย์อะปืนเดียวเอง
อืม
เก็บของไปเองอะ เก็บของเลย
อันนี้บอกอยู่ในกระเป๋าในกระเป๋าดูแล้วไม่มีเลย
ปืนคลังอาวุธนั่นแหละ
อืม
ทิ้งของไว้นี่ก่อนนะ
รู้เรื่อง
จะได้ขึ้นมาเคลียร์ ตัวมันจะได้เบาๆ
เสร็จแล้วนะ จะเสร็จแล้ว
ไปดิ
ใส่ในอ่ะ มีสโมกใช่ไหม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีสโมกออกเต็มเลย
ไปเปิดเลย
โอ้สโมกก็ นี่ข้างหน้ากำแพง
บอท
ใครไม่รู้ขึ้นหลุด นี่ครับ
ปามาจากข้างใน
ที่คาไนท์กับแจ็คโอ้ยกูแตกก้า
ฮะ
โดนออกเต็มเลยผมอ่ะดีนะเอาของแดงยัดใส่เซฟแล้วอ่ะเหลือแจกันในกระเป๋า
ได้แหละ โอเค
ที่คาไนท์กับแจกัน โดนออกลูกเดียวเลยหลังกำแพง ในคลังอาวุธอ่ะ
รู้เรื่อง
นี่นะครับไอตัวปาระเบิดนะครับตัวที่ตามหาด้วยนะครับไม่ใช่บันจี้แต่เป็น MDR เก็บเสียงนะครับตัวนี้นะครับที่มันปาระเบิดเกมนี้น้องผมก็เก็บของออกมาอยู่ที่800,000นะผมก็ออกมา600,000นะครับดีที่ได้ที่คาร์บไนท์มาหัวหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นมีเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ามีทีเด็ดมากกว่านี้นะ AirDrop ของแดงนะครับยังมีพวก H4 กับ MK อยู่นะครับผมได้ทำไว้แล้วนะครับเพื่อนๆได้ดูกันแน่นอนนะผมไม่อยากลบคลิปมันทิ้งนะครับถึงว่า AirDrop แดงมันจะไปแล้วนะครับ เพราะว่าเสียดายคลิปมากนะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายและอีกอย่างก็ไม่ค่อยมีเวลานั่งตัดคลิปนะครับเพราะว่าติดธุระภารกิจเยอะมากๆนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วอีกอย่างผมสั่งหูฟังแบบอะแดปเตอร์มานะครับที่แบบเพื่อนๆบอกว่าให้แนะนำให้เป็นสายนะครับ ได้สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมในคลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับคลิปนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ